แม่คะ นานๆแม่จะมานี่แม่อยู่ไหนคะเนี่ยตองมาถึงร้านแล้วนะเราจะได้ไปฉลองไปกินข้าวกันไง
อันนี้ใช่คุณตองหรือเปล่าครับที่เรานัดเดทกันวันนี้
ไม่ใช่ค่ะ
อะตองลูก ตองแกจะไปไหนอ่ะแม่สั่งอาหารไว้เยอะเลยนะลูกตองเข้าไปในร้านก่อนนะลูกแบบนี้มันเสียมารยาทนะ
แม่ อาทิตย์นี้แม่นัดเดทให้ตองมาสามครั้งแล้วนะตองไม่เอาแล้ว
ตองแต่ผู้ชายคนนี้แตกต่างจากคนอื่นเยอะเลยนะลูกการศึกษาก็สูงแถมเงินเดือนน่ะเป็นแสนเลยนะลูก
แต่ตองยังเด็กนะแม่ตองยังไม่อยากคบกับใครอะ
ตองแกจะบ้าหรือยังไงแกอายุจะสามสิบแล้วนะลูกถ้าแกไม่รีบมีตอนเนี้ยอีกหน่อยอ่ะแกต้องขึ้นคานแน่ๆเลย
เรายังไงล่ะแม่ขึ้นคานแล้วมันยังไง
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับจริงๆผมเนี่ยก็โดนบังคับมาเหมือนกัน
แม่เราไปกินข้าวกันดีกว่าไปฉลองกัน
โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันสั่งอาหารไม่ต้องเยอะแยะเลยนะ
โอ้ยกินกันสองคนนี่แหละไป อุ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย แม่หยุดถูบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ตองแม่ทำงานบ้านนี้แกก็ดีมากแค่ไหนแล้ว แล้วเนี่ยทำไมบ้านแกถึงได้สกปรกแบบนี้ฮะ
แม่แล้วนี่มันคืออะไรทำไมมีคนโทรหาตองส่งข้อความหาตองเยอะไปหมดเลยนี่แม่เอาเบอร์ตองให้คนแปลกหน้าอีกแล้วใช่ไหม
คนแปลกหน้าอะไรกัน พวกนั้นน่ะแม่จัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะ
แม่เรื่องพวกนี้ต้องจัดการเองได้มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆพัฒนาสิ
ตองชีวิตแกมันไม่มีเวลาเดทตลอดไปหรอกนะ
มา จะนั่งตามสบายเลยนะ
สวัสดีครับคุณป้า
พ่อหนุ่มคนนี้เป็นใครเหรอลูก
ก็ทีมไงคะแม่เขาเป็นผู้ช่วยตองมาตั้งสามปีแล้วแม่ลืมได้ไงเนี่ย
โอ้โห ซื้อของมาเยอะแยะเลยนะ
ก็นานๆคุณป้ามาทีเนี่ยครับ ผมก็เลยต้องมาเยี่ยมคุณป้าครับ นี่ผมซื้อของมาให้คุณป้าเลยนะครับอะตอง นี่ผมซื้อของมาให้คุณด้วยนะ
อืมขอบใจนะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน แม่เดี๋ยวตองจะออกไปข้างนอกนะคะถ้าแม่จะไปก็เตรียมตัวเลยแล้วกัน
ตองแล้วแกจะไปไหนอะลูก นั่งก่อนสิลูก
ได้ค่ะ ตอนนี้ฉันก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาเนี่ยก็เจอฉันเลยค่ะ ค่ะงั้นยังไงฉันรอที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ตอง
เอ้า นี่ คุณมาได้ไงเนี่ย
ก็แม่คุณนะสิเขาเป็นห่วงคุณมากนะเขาก็เลยให้ผมเนี่ยตามมาดูคุณที่นี่เออแล้วเนี่ยดอกไม้อะแม่เขาเลือกให้อย่างดีเลยนะ
แม่ฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวคุณตองครับ คุณตอง
เอ้ยคุณคะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณเห็นไหมล่ะเขากำลังโรแมนติกกันอยู่เลยคุณอย่าเพิ่งเข้าไปขัดขวางเขาเลยนะคะ
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวผมมานัดคุณตองใหม่แล้วกัน กำลังโรแมนติกเลย
ขอบคุณมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
คุณตองครับ ไว้เรานัดกันใหม่นะครับ ผมไม่อยากจะไปขัดจังหวะคุณสองคน คุณแม่ของคุณเขาเชียร์อยู่นะครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แม่มาด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ย ตอง
แม่
อ้าวตอง พวกแกสองคนออกมากันทำไมล่ะเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้วพวกเธอสองคนน่ะเข้าไปคุยกันต่อได้เลยนะลูก
แม่ แม่ทำอะไรลงไปแม่รู้ตัวบ้างไหมนั่นมันลูกค้าตองนะ
เอ้า ลูกค้าตองเหรอลูกแหมแม่ก็ไม่รู้นี่นา
ตอง แม่เข้าใจผิดอ่ะคุณอย่าไปโกรธเขาเลยนะ แล้วแม่ครับผมกับตองเราเป็นแค่เพื่อนกันนะครับ
เพื่อนร่วมงานอย่างนั้นเหรอแหมเพื่อนร่วมงานน่ะก็พัฒนาเป็นอย่างอื่นได้นะเอ่อพ่อหนุ่มฉันเนี่ยชอบพ่อหนุ่มมากเลยนะลูก
แม่แม่จะพอได้หรือยังเนี่ยแม่บังคับตองมากเกินไปแล้วนะ อยากจะให้ตองแต่งงานมากใช่ไหม ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตองจะหาคนมาแต่งงานกับตองให้ได้ แล้วตั้งแต่นี้ไปเนี่ย แม่ก็เลิกบังคับเลิกยุ่งกับชีวิตตองซะนะ
ตอง
ป้าครับ ตองแค่อึดอัดนะครับคุณป้า
แม่คะ แม่ ตองกลับมาแล้วนะคะแม่ ตองคงพูดกับแม่แรงเกินไปจริงๆอะ ตองขอโทษนะคะแม่ ไปไหนของเขาเนี่ย
ตอง แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดเอง แม่แค่กลัวว่าลูกจะเจอคนไม่ดี คนที่จะดูแลลูกไม่ได้ ถึงแม่จะแก่เกินไป แม่ก็เป็นห่วงตอง ที่ต้องอยู่ไกลจากแม่ ด้วยตัวคนเดียวแบบนี้ แม่อยากให้ตองมีคนดูแล ตองพูดถูกแล้ว แม่บังคับตองเกินไป แม่น่าจะคิดถึงความรู้สึกตองมากกว่านี้ แม่เลยตัดสินใจกลับบ้าน ตอง ตองก็ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
แม่คะ แม่คะ แม่ แม่คะ ตองขอโทษนะคะที่ ตองพูดจาแรงๆกับแม่
ตองลูก แม่ก็ขอโทษตองเหมือนกันนะลูก ต่อไปเนี้ย แม่จะไม่บังคับตองอีกต่อไปแล้ว แม่จะกลับไปอยู่บ้านแม่นะ ถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะ ตองก็ต้องดูแลตัวเองให้มันดีๆนะลูก
ค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้แม่เองครับ
ได้จ้ะลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ รถแม่จะมาแล้ว ดูแลตัวเองนะลูกนะ ไปแล้วนะ
อะไรเนี่ยคุณ เรียกแม่เรียกลูกกันนี่คุณไปสนิทกับแม่ฉันขนาดนั้นตอนไหนฮะ
จริงๆก็ ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบตองนะครับ แต่ว่า คุณป้าก็รู้เนี่ยครับ ว่าตองเนี่ยดื้อขนาดไหน และเขาอะสนใจแต่การทำงานนะครับ เขาไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยอะ
งั้นอย่างนี้พ่อหนุ่มก็ชอบลูกสาวป้าจริงๆด้วย ป้าดูออกนะ
แต่คุณป้าเนี่ยต้องเก็บเป็นความลับนะครับ
อ่ะ นั้นอย่างเงี้ยก็เรียกแม่สิลูก
ผมไม่บอกหรอก มันเป็นความลับอะ
มีความลับกับฉันหน่อยนะคะฮะ
เอ้ย
นี่ อย่าอี มานี่เลย
บางคนอยู่ใกล้เราจนไม่เคยสังเกต จนวันที่หัวใจเริ่มเต้นแรง ถึงได้รู้ว่าความรักไม่เคยไปไหนเลย